จ้างส่วนคนนี้ก็รู้สึกว่าทุกวันนี้การไลฟ์สดเป็นเรื่องที่สนุกสนาน
ค่ะ
ลูกพี่ดูหนูกับน้องบอง ขำขี้แตกขี้แตนพี่พูดเลย
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
เอาบองมาได้ไหมครับวันนี้
ไม่ได้เอามา
โอ้โหเสียดาย
เอาเป็นน้องบองให้หน่อย
ไม่ตอนนี้บอกไม่ได้ผมติดตามเขาบอกบองมีค่าตัว
บองมีค่าตัว
มีค่าตัวแล้วนะครับ
เออเหรอ
นี่แต่ว่าอยากได้แบบไม่มีค่าตัวไหม
บองมีค่าตัว
ได้ลองซะหน่อยไหมสีเขียวเหมือนกัน
อ่ะบองไม่ว่างเอาบื้อมาก่อน
ลองเป็น บอง
เอาบื้อมาก่อนบื้อมาก่อนบื้อมาก่อน
อ่ะบื้อ
ลองซะหน่อย
ลองสักหน่อย
ลองซะหน่อยได้ไหม
ลองสักหน่อยได้ไหม
นี่
ได้อยู่นะ
หัวเราะด้วย
ว่างไหม ว่างไหมจะชวนไปเป็นแทนบองหน่อย
ชวนไปแทนบองหน่อย อย่าชวนผมไปเลยเดี๋ยวได้ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์
ไม่ใช่เป็นแทนบองนะ ปล่อยเลยค่ะ
แล้วคุณยังไม่มีแฟนเหรอครับคุณ
ยังค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่อยากรู้คุณชอบผู้ชายแบบไหน
ฉันชอบเกตวลินทร์ฉันชอบผิวคล้ำใช่
ผิวคล้ำไหมผิวคล้ำ หน้าคมๆหน่อยนะ
ใช่
หน้าเรียว
นี่ไงเอาปะ
นี่ไง
เนี่ยตัวดำหน้าเรียว
หน้าเรียวเป๊ะเลยนะแต่เสียที่เป็น
นี่ก็ยังไม่มี
ติดที่ไม่มีบอง
ไม่มีบอง ต้องอยู่กับบองเป็นยังไงบ้างครับเคยมาแล้วนี่แจ็คกี้เคยมาแล้ว
ครั้ง
สมัยเป็นทีมผู้หญิงผู้ชาย
ใช่ใช่ปะใช่
ใช่เหมือนเขาชนะด้วยถ้าจำไม่ผิด
ก็น่าจะชนะนะถ้าเจอกับผม
เอาอีกแล้วเหรอ
น่าจะชนะ แต่วันนี้คุณมาอยู่ทีมผม
วันนี้
ได้ข่าวว่าเขาแพ้ตลอดเลยเหรอทีม
ใช่ใช่ใช่
วันนี้หนูจะมาเพื่อกู้เอกราช
อุ้ยนี่
ได้ปะ
ได้
เขาพูดอะไรออกมา
เราเรียกว่าไม่กู้เอกราชเรียกว่า แค่เอาตัวเองให้รอดก็พอเพราะว่ามันจะมีคนพาไม่รอดอยู่หนึ่งคน
อย่าเรียกว่ามากู้เอกราชเรียกว่ากู้หน้านิกกี้ดีกว่า
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราจะมากู้หน้าให้นิกกี้
วันนี้ผมตั้งใจแล้ว
จริงเหรอ
ผมจะไม่ทำเล่นเหมือนทุกครั้ง
ไม่เอานะแบบว่าได้เพียงแค่5คะแนนชนะ
วันนี้ถ้าเกิดผมแพ้ได้กี่บาทผมไปเท่าหนึ่ง
นี่5คะแนนชนะแล้วเขาทำได้ไหม
4ขอแค่5คะแนนเนี่ยเท่ากันเลย นิกกี้ทำไป
4
ไม่มีพี่แล้วนะไม่มีเขาพี่แล้วนะ
ไม่มีแล้ว
เหลือนิกกี้อย่างเดียวแล้วนะ
ตอนเจอนี่นิกกี้
พี่นิกกี้สวัสดีครับ
ท้ายรายการเนี่ยกี้ด้วย
ไม่ตอนแรกๆก็แบบ
พี่นิกกี้สู้สู้เร็วๆพี่นิกกี้
หลังๆไอ้
นิกกี้
ไม่ใช่หลังๆช่วงกลางรายการน่ะพี่จำได้หันไป พี่จำได้
แต่วันนี้ทีมเดียวกันครับทีมเดียวกันครับทีมเดียวกันครับ
น้องแพงนะครับ
ก็คอนเซ็ปต์ของแพงนะคะง่ายๆคือหรือว่าเสียหน้าไม่ได้
นี่
คือแบบสามารถไถตัวลงไปแบบกับพื้นได้เลย
นี่ไงแล้วนี่คุณบอกว่านี่เป็นปูชนียบุคคลของวงการบันเทิง
อย่างที่นิกกี้บอกคือ
หน้าตบปากมากเลยเมื่อกี้ตอน
ดูละครตั้งแต่เด็กเนี่ยเห็นพี่แพงมาตลอด
ครับ
วันนี้เขาจะมาโชว์การเล่นเกม เขาถามเลยว่าเกมมีอะไรบ้าง ไม่ต้องบอกพี่
ครับ
พี่พร้อมทุกเกม
นี่
จะใช้สมองใช้กำลังใช้ความเร็วใช้ไหวพริบได้หมด
บวกเลขไหมเก่งเลขไหมเก่งเลข
สบาย
โอ้เอาเกมบวกเลขมาเล่นเลยนะวันนี้นะ